สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนการบ้านวิชาประวัติศาสตร์นะคะก็ยังอยู่เรื่องเดิมก็คือเรื่องการเทียบศักราชนะคะงานที่ครูจะสั่งวันนี้นะคะหน้า 4 หน้า 5 แล้วก็หน้า 6 นะคะคุณครูจะมาสอน วิธีการคิดให้กับนักเรียนก่อนหน้าแรกเลยนะคะคือหน้า 4 หน้า 4 นี้จะอยู่บนจอนี้แหละนะคะอยู่บนจอนี้เลยนะคะใบงานที่ 1.3 นะคะบอกวันเดือนปีเป็นพุทธศักราชที่เกิดของตนเองแล้วก็เขียนเทียบปีคริสต์ศักราชให้ถูกต้องพร้อมกับคำนวณอายุตามปีพุทธศักราชที่กำหนดให้นะคะในนี้นะคะในกรอบนี้นะคะฉันเกิดวันที่นักเรียนให้เรียนเขียนนะคะก็คือวันที่เท่าไหร่นะคะเดือนอะไรพศเอาเป็นพศก่อนนะคะ สมมุตินะคะนักเรียนเกิดวันที่ 20 นะคะเมษายน นักเรียนเกิดพศ 2555 นักเรียนก็ต้องเอาลบกับอะไรคะ543นะคะนักเรียนก็จะได้ตรงนี้มานักเรียนก็มาใส่ตรงนี้นะคะปัจจุบันนักเรียนมีอายุเท่าไหร่นะคะนักเรียนก็ ปีนี้ปีอะไร 2564 นะก็เอา 2564 ไปลบกับปีเกิดของนักเรียนนักเรียนก็จะได้อายุมาตรงนี้นักเรียนเข้าใจใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะฉันเกิดพศอย่างนี้ดูข้อหนึ่งนะคะฉันเกิดพศ 2545 ปัจจุบันฉันมีอายุเท่าไหร่นักเรียนก็ต้องเอาเกิดปีพศ 2545 ปัจจุบันฉันมีอายุเท่าไหร่นะคะ 2545 ปัจจุบันมีเท่าไหร่นักเรียนเอาอะไรไปลบลูก 2564 ไปลบนักเรียนก็จะได้คำตอบมานักเรียนก็มาใส่ตรงนี้นะคะเหมือนกันเลยนะ แต่ถ้ากรณีที่เป็นคศแบบนี้ กรณีที่เป็นคศแบบนี้นักเรียนต้องเอาคศหรือคริสต์ศักราชปัจจุบันคือคริสต์ศักราช 2021 ไปลบกับนี่นะคะ 2001 ก็จะได้อายุมาตรงนี้นักเรียนเข้าใจนะถ้าเป็นพศต้องเอาพศปัจจุบันไปลบถ้าเป็นคริสต์ศักราชหรือคศแบบนี้ต้องเอาคศปัจจุบันไปลบนะคะนักเรียนแบ่งให้ถูกนะคะ ต่อไปหน้าต่อไป ใบงานที่ 1.4 นะคะอยู่บนจอนี้แล้วนะก็คือให้นักเรียนอ่านข้อมูลแล้วเทียบศักราชตามที่กำหนดให้ถูกต้องแล้วก็ตอบคำถามนะคะข้อ 1 พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ประดิษฐ์ตัวอักษรไทยขึ้นเมื่อพศ 1826 นักเรียนดูพศนะคะ อันนี้เป็นพศใช่ไหมเขาถามว่าตรงกับปีคศอะไรอ่ะ ตรงกับปีคศอะไรเราก็เอา 1826 เอาไปลบด้วย 543 นะคะ ก็จะได้คริสต์ศักราชตรงนี้มานะก็ตามหาคศต้องเอาไปลบนะคะ ต่อไปข้อ 2 รัชกาลที่ 1 ทรงโปรดเกล้าให้สร้างกรุงเทพขึ้นเป็นราชธานี ปีพศ 2325 ตรงกับคศอะไร เอาไปลบอะไรลูก 5 4 3 จะได้คำตอบตรงนี้นะคะ ข้อเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 เหมือนกันเลยนะ ต่อไป หน้าสุดท้ายนะคะก็คือหน้าที่ 6 นะคะ ใบงานที่ 1.5 เรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนและหลัง ตรงนี้นักเรียนจะต้องใช้ความคิดรวบยอดของตัวเอง คือ ดูทุกข้อก่อนตั้งแต่ข้อ 1 ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 10 ดูทุกข้อก่อนนะคะ ดูทุกข้อว่าแต่ละข้อเนี่ยเขาใช้ ศักราชเดียวกันไหมอ่ะอย่างข้อ 1 เป็นพศเนี่ยข้อ 2 เป็นอะไร เป็นคริสต์ศักราชอย่างเงี้ย ข้อ 3 เป็นพศเนี่ยไหมคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่เหมือนกันเราต้องเลือก นักเรียนต้องเลือกว่านักเรียนจะทำให้คริสต์ศักราชกลายเป็นพศให้เหมือนกันทุกข้อ ต้องเหมือนกันทั้ง 10 ข้อ ยกตัวอย่างเช่น สมมติข้อ 1 มันเป็นพศอยู่แล้วนะคะ ข้อ 1 เป็นพศอยู่แล้ว แต่ข้อ 2 เป็นคศเพราะฉะนั้นเรียนต้องจัดการครูจะต้องการทำคริสต์ศักราชให้เป็นพศ ครูจะต้องจัดการด้วยการเอาเนี่ย 1,000 นะคะ 996 ซึ่งเป็นคศอยู่ 996 ไปบวก 5 4 3 อย่างเงี้ยนะคะ ครูก็จะได้ตัวพศมาละ นักเรียนก็ไปคิดในกระดาษ นักเรียนไปคิดในกระดาษนะคะ ก็จะได้ เมื่อทำเป็นพศแล้วจะได้ 2,539 นักเรียนไม่ต้องเขียนแบบนี้ นักเรียนไปทดในกระดาษนะคะ ข้อ 3 เป็นพศอยู่แล้ว ข้อ 4 และเห็นไหมเนี่ยข้อ 4 เอาไปบวกกับ 5 4 3 อันนี้ได้แล้ว ข้อ 5 ได้แล้ว ข้อ 6 ได้แล้วข้อ 7 เอาไปบวกกับ 5 4 3 นะคะอันนี้อีกแล้วนะคะ อันนี้อีกแล้ว เอา 2007 ไปบวกกับ 5 4 3 นะคะ อันนี้ได้แล้วข้อสุดท้ายคือข้อ 10 เอาไปบวกกับ 5 4 3 ทุกอย่างเป็นพศและ 10 ข้อเป็นพศเป็นพุทธศักราชเหมือนกันและ นักเรียนก็เอามาเรียงกันว่าอันไหนเป็นก่อนและหลัง เขาให้เรียงโดยการเขียน 1 ถึง 10 หมายความว่าถ้าพศที่เราทำให้กลายเป็นพศหมดแล้วทุกข้อใช่ไหมคะ อันไหนที่เกิดก่อนก็คือมีเลขน้อย ก็ต้องเอาไปเขียนเลข 1 แล้วค่อยๆไล่มา อันไหนเรียงมาต่อมาก็ 2 3 4 แบบนี้นะคะเนี่ยเข้าใจไหมเอ่ยนี่นะน่าเข้าใจใช่ไหมคะ สรุปนะคะครูให้ทำใบงานทั้งหมด 3 ใบงานนะคะ 3 ใบงานนี้ตั้งแต่ 1.3 ถึง 1.5 นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะมีวิธีการส่งยังไง ให้นักเรียนทำให้เสร็จก่อนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ